ใครเคยทำเมนูไข่พะโล้ที่ใช้ไข่เป็ดบ้างครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำเมนูไข่พะโล้โบราณวิธีทำวันนี้เนี่ยจะได้ไข่เป็ดยางมะตูมทุกฟองเลย เริ่มแรกจะเริ่มจากการต้มไข่เป็ดก่อนประมาณ แปด นาทีก็จะได้ไข่เป็ดออกมาน็อกน้ำเย็นแป๊บหนึ่งพอแกะออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้เยิ้มๆเลย เอาไข่เป็ดที่แกะแล้วเนี่ยคลุกกับซีอิ๊วดำแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้ผิวเป็นสีดำมาต่อกันที่สามเกลอพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีเนี่ยโขลกหยาบๆพอแล้วก็ไปผัดกับน้ำมันนะเปิดไฟแรงหน่อย ผัดจนหอมจากนั้นเนี่ยใส่ตัวน้ำตาลทรายแดงเข้าไป แล้วก็ซีอิ๊วดำหวาน ผัดพอน้ำตาลละลายใส่เครื่องพะโล้เข้าไป ใส่น้ำเข้าไปประมาณ สอง ลิตรนะ หมูสามชั้นวันนี้เราใช้ประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ หั่นหนาหน่อย เวลากินจะได้เต็มปากเต็มคำนะครับ จากนั้นเนี่ยใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็เต้าหู้ทอดครับ หลังจากเคี่ยวไว้ประมาณ สอง ชั่วโมง ก็จะได้หมูนุ่มๆแบบนี้เลย หมูนุ่มได้ที่รสชาติได้แล้วปิดไฟแล้วใส่ไข่พะโล้ลงไปเลยนะครับแช่ไข่พะโล้ไว้สักพักหนึ่งก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ เคล็ดลับการทำไข่พะโล้ให้เยิ้มๆแบบนี้เนี่ยใส่ไข่เป็ด